สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร คณะศิษย์อาจารย์ยอดจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จิกก็ได้รับเกียรติจากศิษย์ของท่านอาจารย์ยอดอีกท่านหนึ่งมาเล่าเรื่องผีให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ JiG Amulet นะครับ โดยเรื่องราวที่จะขอหยิบยกมาในวันนี้ เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ได้เดินทางไปเที่ยวอย่างต่างประเทศ แต่เมื่อเขากลับมากลับพบว่ามีอะไรบางอย่างติดตามพวกเขากลับมาด้วย และเรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาลองรับฟังกันนะครับ เรื่องนี้จะต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 โดยตัวคุณเอกับพี่สาวแล้วก็คุณแม่ ได้เดินทางไปเที่ยวกันที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เคยเดินทางมาที่นี่ เมืองหลวงนั้นทันสมัย มีตึกราบ้านช่อง ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ผู้คนที่นี่ก็คล้ายๆกับเมืองไทย ส่วนอาหารการกินก็คล้ายๆกับบ้านเรา และที่นี่ยังเป็นเมืองหลวงที่เคยเกิดโศกนาฏกรรม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันเองมาแล้ว พวกเราเดินทางมาถึงพนมเปญก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่ม ก็เข้าพักโรงแรมในเมืองทันที โรงแรมที่นี่สวยและทันสมัย พวกเรานอนกันทั้งหมด3คน โดยตัวคุณเอกับแม่นอนอยู่ด้วยกัน ส่วนพี่สาวนอนอยู่คนเดียว โดยคุณเอกับแม่นอนหลับกันอย่างสบาย แต่มีพี่สาวเพียงคนเดียวเท่านั้นที่นอนไม่ค่อยจะหลับ เพราะว่าเธอรู้สึกเหมือนมีคนคอยมาจ้องมองเธอตลอดเวลา ตัวพี่สาวเป็นคนค่อนข้างจะมีสัมผัสพิเศษ และก็เป็นคนที่ฝันแม่นมากๆ พอตื่นเช้าขึ้นมาพี่สาวก็เล่าว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยจะหลับ เพราะรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนคอยมาจ้องดูอยู่ตลอดเวลา แต่คุณเอกับแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าพี่สาวอาจจะแปลกที่ ก็เลยคิดมากไปเอง เรามาเที่ยวกันได้4 วันก็มาถึงวันที่กลับไทย กลับมาถึงเมืองไทยได้ราวๆ3 ทุ่ม พอถึงบ้านทุกคนก็ต่างกันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน ตัวคุณเอนอนหลับได้สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ราวๆตี 3 กว่าๆ พี่สาวโทรมาเล่าด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่สาวเล่าว่าพอมาถึงบ้านเธอก็เข้านอนเลยเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จนมาถึงช่วงเวลาประมาณตี 2พี่สาวก็รู้สึกแสบตา เหมือนกับว่ามีใครเข้ามาเปิดไฟอยู่ในห้อง แต่เวลานั้นพี่สาวเองก็ง่วงมากๆ จนไม่อยากที่จะลืมตาขึ้นมาดูอะไรทั้งนั้น แต่ด้วยความที่ยังสงสัยอยู่ว่าใครกันที่เข้ามาเปิดไฟอยู่ในห้อง ก็เลยพยายามที่จะลืมตาขึ้นมาดู แต่ในห้องกลับมีแต่ความมืด มีเพียงแสงไฟจากด้านนอกที่เล็ดลอดเข้ามา ให้พอมองเห็นภายในห้องเท่านั้น พี่สาวรู้สึกแปลกใจและมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ด้วยความที่ง่วงมาก เธอก็เลยนอนหลับต่อไปได้อีกประมาณ10 นาที พี่สาวก็ได้ยินเสียงคล้ายกับฝีเท้าคนเดินมาจากประตูหน้าห้อง เดินเข้ามาภายในห้องนอน เสียงเดินนั้นชัดเจนมาก ทีแรก เธอก็คิดว่าอาจจะเป็นสามีของเธอ เพราะว่าปกติแล้วสามีของพี่สาวจะเป็นคนที่กลับบ้านไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว พอเธอได้ยินดังนั้นก็พยายามที่จะลืมตาขึ้นมาดู แต่พี่สาวก็เห็นผู้ชายลักษณะสูงใหญ่กำยำทรงผมคล้ายกับทหาร แต่เห็นหน้าได้ไม่ชัดเจนมายืนอยู่ตรงบริเวณปลายเตียงของเธอและจู่ๆผู้ชายคนนั้นก็กระโดดขึ้นมาค่อมร่างของพี่สาวอย่างรวดเร็วพี่สาวตกใจมาก พยายามที่จะปกป้องตัวเอง แต่อยู่ๆแขนขาของเธอก็กลับไม่มีแรงแม้กระทั่งที่จะอ้าปากเธอก็ยังทำไม่ได้เหมือนกับว่ามีอำนาจอะไรบางอย่างมาสะกด ทำให้เธอขยับตัวไปไหนไม่ได้ ระหว่างที่วิญญาณตัวนั้นค่อมร่างของพี่สาวอยู่ มันก็จัดการเอามือตบไปที่หัวของเธอตบไปเป็นสิบๆครั้งแล้วมันก็ตบแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนตัวพี่สาวเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เหมือนกับว่าวิญญาณตัวนี้จะเอาเธอให้ตายให้ได้ พอสักพักแขนขาของพี่สาวเริ่มกลับมามีแรงอีกครั้ง เธอก็ไม่รอช้า รีบผลักวิญญาณตัวนั้นออกไปอย่างสุดแรงเกิด แต่เมื่อเธอผลักออกไปกลับมีแต่ความว่างเปล่า พี่สาวทั้งตกใจกลัวทั้งโมโหแล้วก็สับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ จะว่าเธอฝันไปก็ไม่ใช่เพราะความรู้สึกเจ็บนี้มันก็เกิดขึ้นมาจริงๆแต่ตัวพี่สาวเองก็ยังไม่ได้ลุกไปไหนยังคงนอนอยู่ที่เตียงอีกสักพัก ยังไม่ทันถึง20นาทีวิญญาณตนนี้ก็กลับมาทำร้ายเธออีกมันขึ้นค่อมร่างเธอแล้วก็จับตัวเธอเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา พี่สาวรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วมันทรมานมากเหมือนคนที่กำลังจะใกล้ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าวิญญาณตนนี้โกรธแค้นอะไรเธอมานักหนาถึงได้มาทำกับตัวพี่สาวแบบนี้ แต่พี่สาวก็คิดได้เพียงในใจเท่านั้นเหมือนโดนสะกดไม่ให้มีเสียงพูดออกมา เพียงแค่คิดได้แค่นั้นพี่สาวก็กลับได้ยินเสียงวิญญาณตนนี้ ตอบกลับมาด้วยภาษาที่ตนก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่น้ำเสียงของมันดูน่ากลัวเหมือนกับโกรธแค้นอะไรกันมาก่อน ในใจของพี่สาวตอนนั้นใกล้จะไม่ไหวแล้ว พยายามท่องคาถาเท่าที่จำได้ แต่เจ้าวิญญาณตนนี้ก็ไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย กลับทำร้ายเธอหนักขึ้นเรื่อยๆจากที่พี่สาวกลัวมากๆก็กลับกลายเป็นความโมโหทั้งด่าทั้งสาปแช่งไม่ให้เจ้าวิญญาณตนนี้ได้ไปผุดไปเกิด แต่เพียงแค่เธอคิดแค่นั้นเจ้าวิญญาณตนนี้ก็อันตรธานหายไป ซึ่งในเวลานั้นที่พี่สาวหลุดออกมาได้เธอก็รีบเปิดไฟแล้วก็รวบรวมสติเธอรู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมด แล้วก็รีบวิ่งลงไปหาแม่สามีที่นอนอยู่ชั้นล่างบอกว่ามีวิญญาณเข้ามาทำร้ายเธอ แม่สามีก็เลยเอาพระมาคล้องคอไว้ให้เธอสรุปแล้วคืนนั้นก็ไม่ได้นอนกันเลย ตัวพี่สาวรีบโทรหาคุณเอเดี๋ยวนั้นแล้วก็รีบเล่าเรื่องที่น่าสยดสยองที่เพิ่งได้เจอมาสดๆร้อนๆพอตื่นเช้ามาพี่สาวก็รีบทำบุญใส่บาตรให้กับเจ้าวิญญาณตนนั้นหลังจากนั้น2 วัน พี่สาวก็ฝันเห็นตัวเองอยู่ในยุคของเขมรแดงแต่งตัวเหมือนกับหมอและมีกระเป๋าใบใหญ่สะพายอยู่ข้างกาย เธอกำลังเดินไปพร้อมๆกับชาวเขมรอีกหลายร้อยคนและเห็นคนตายมากมายที่โดนระเบิดเห็นคนที่กำลังจะใกล้ตายกำลังร้องขอความช่วยเหลือ และแล้วจู่ๆมือของเธอก็กลับโดนไฟลวกทั้งสองข้าง พอเธอตื่นเช้าขึ้นมาเธอก็นึกถึงความฝันของตัวเอง แล้วก็มานั่งคิดว่ามิน่าล่ะทำไมชาตินี้มือเธอถึงได้เหี่ยวนัก พี่สาวเป็นคนที่สวยมาก เกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2518 และช่วงยุคของเขมรแดงเกิดสงคราม ก็เกิดขึ้นช่วงต้นปี 2518 พอดี มีคนตายมากมายเป็นจำนวนมาก เพียงเพราะคนไม่กี่คนที่มีความคิดสุดโต่งคิดจะทำร้ายชาวพี่น้องเขมรด้วยกันเอง เพียงเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องตนเองเท่านั้น
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าผีเขมรที่ตามมาหลอกมาหลอนถึงในประเทศไทย จิกรู้สึกว่าผีเขมรนี่โหดมากเลยนะคะ ถ้าจิกเจอแบบนี้ก็คงจะกลัวมากค่ะ ถ้าท่านผู้ชมพบเจอกับประสบการณ์หลอน สามารถส่งมาให้ช่อง JiG Amulet เล่าได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ